ອ້າວ ພໍ້ກັນອີກແລ້ວ ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາເບິ່ງສວນຂອງຍາຍສີເນາະ ວ່າງາມສ່ຳໃດ. ກ່ອນອື່ນເຮົາຊິພາໄປເບິ່ງແປງຜັກຂອງລາວກ່ອນ. ລາວພວມຫວ່ານ. ນີ້ຄືຜັກຊີລາວເນາະ. ນີ້ແມ່ນສວນມະເຂືອລາວ ກຳລັງເປັນໝາກພີ່ນ້ອງ. ຜັກບໍ່ງາມປານໃດ ປີນີ້ອາກາດຮ້ອນຫຼາຍ ປູກຜັກກະຍາກລຳບາກ ມັນບໍ່ຄ່ອຍງາມ. ນີ້ແມ່ນສະຫຼັດເນາະ ຜັກສະຫຼັດ. ນີ້ຜັກກາດ ຊິເບິດຊຳແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຊົາມີດອກ ຜັກກາດດອກ ເລີ່ມເຫຼືອງລະ. ນີ້ຖົ່ວ ຖົ່ວຝັກຍາວກຳລັງປູກໃໝ່ ກຳລັງຈັບດອກ. ອາກາດຮ້ອນຫຼາຍມັນກໍເລີຍບໍ່ຢາກງາມປານໃດ. ປູກແຄ່ພໍໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງ ຂາຍເລັກໆນ້ອຍໆ. ກຳລັງມີດອກພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຫຼາຍ ສອງສາມແຖວ. ຈະປາກເດີໂຕເດີ. ລາວກຳລັງເຮັດຄູໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ສຸມແກບ ເພື່ອຊິລົງຖົ່ວຝັກຍາວອີກຈັກສອງຄູ. ເຜົາແກບຊະກ່ອນ ເຜົາແກບພວນດິນ ຂ້າເຊື້ອລາຊະກ່ອນ. ຄັນຊັ້ນມັນບໍ່ຢາກງາມພີ່ນ້ອງ ເຊື້ອລາບໍ່ຕາຍ ມັນເຮັດໃຫ້ກູດ ໃບກູດໝົດ. ນີ້ຜັກກາດດອກ ກຳລັງງາມພີ່ນ້ອງ ແປງນີ້ກຳລັງໃສ່ດອກ. ງາມແນ່ຂອງລາວຢູ່ມ່ວນນີ້. ນີ້ຖົ່ວຝັກຍາວ ກຳລັງປູກໃໝ່ ສີ່ຄູຢູ່ນີ້.
แปลงนี้ผักบุ้งพี่น้อง ผักบ้ง หรือว่าผักบุ้ง กำลังงาม ด้านนี้เป็นพริก สวนพริก บ่ค่อยงามดอกพี่น้อง มันฮ้อนหลาย หมากมันสิหล่นแหน่ สวนผักกาดตัวนี้ ผักกาดดอกเหมือนกัน ก็พอได้กินพี่น้อง มีหลายอย่าง หลายอันหลายอย่าง ผักหอมสารพัดอย่าง แปลงเก่ามัน นี่ลูกบวบพี่น้อง หมากบวบบ้านเฮา หมากบวบหน้าแล้ง บ่ค่อยดกดอกพี่น้อง มันอยากเบิดซ้ำแน่ล่ะ เครือมันแก่ ด้านนี้ก็สิเป็น
หมากอึ
หมากอึลาว หรือว่าฟักทอง กำลังงามพี่น้อง
น้ำ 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 เอาไปป่าน้ำก่อน
กำลังใส่ใบ บ่ทันมีดอก กำลังมียอด
ไปดีกว่า
ด้านนี้ก็ผักสลัด
สลัด
กำลังลงแปลงใหม่ กำลังติด อีกสัก 20 กว่าวันนี่ก็สิงามกว่านี้อยู่ เดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งใหม่ ไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งพี่น้อง
แปลงหนึ่งพี่น้อง แปลงหนึ่งนี่จับ แปลงหนึ่งก็นี่
นี่ก็หมากอึฟักทองคือกัน นี่ก็อีกแปลงหนึ่งพี่น้อง ของเรานี่ประมาณไร่เศษๆ ปลูกหลายอยู่ แต่ตัวนี้กำลัง ลงแปลงได้ประมาณ 5-6 วันนี่ล่ะ บ่ทันงาม เดี๋ยวสิ นี่แหละวิถีชีวิตในบ้านนอกพี่น้อง การปลูกพืชกินเอง แบบลดต้นทุน แบบบ่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี เพื่อลดสารพิษในร่างกาย ให้สุขภาพเข้มแข็งดี เฮาสิใส่ปุ๋ยคอกพี่น้อง เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวแต่ละวัน เฮาก็ต้องปลูกแบบพอเพียงแบบนี้แหละ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อ คลิปหน้าสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ วิธีปลูกพืช เดี๋ยวสิบอกวิธีปลูก